สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูเรื่องค่าสัมบูรณ์กันนะคะ หรือว่า absolute value นะคะ บทนิยามของค่าสัมบูรณ์เนี่ย ค่าสัมบูรณ์ของ x เมื่อ x เป็นจำนวนจริงใดๆเนี่ย เราจะหมายถึงระยะทางที่อยู่ห่างจากศูนย์บนเส้นจำนวนนั่นเอง สมมุติว่าศูนย์อยู่นี้ x เป็น ห้า ระยะทางของ ห้า มาที่ศูนย์ระยะเป็นกี่หน่วย ระยะเป็น ห้า หน่วย สัญลักษณ์ก็คือ ห้า เท่ากับ ห้า นะคะ หน้าตาอย่างนี้ค่าสัมบูรณ์ ระยะของลบห้าบนเส้นจำนวนมาถึงศูนย์ระยะเท่าไหร่ ระยะทางของลบห้าบนเส้นจำนวนก็จะมีค่าเท่ากับ ห้า เช่นเดียวกัน ก็คือค่าสัมบูรณ์ของลบห้าได้ ห้า และค่าสัมบูรณ์ของ ห้า ก็ได้ ห้า เหมือนกันนะคะ ค่าสัมบูรณ์ของศูนย์ได้แหละ ได้ศูนย์เพราะว่าระยะทางเป็นศูนย์ตรงกลาง สัญลักษณ์ที่ใช้แทนค่าสัมบูรณ์ก็เรียนมาตั้งแต่ม หนึ่งแล้วเนาะ เป็นขีดสองข้าง ขีดตรงๆสองข้าง แล้วก็ใส่ตัวเลขตรงกลางนะคะ ค่าที่ได้ของค่าสัมบูรณ์จะออกมาเป็นค่าบวกเสมอ เพราะว่าเป็นระยะทาง โอเค ดูจากนิยามนะคะ นิยามเนี่ยเขาจะเขียนในรูปของทั่วๆไปบอกว่าค่าสัมบูรณ์ของ x ใดๆ ตัวจำนวนจริงใดๆ จะมีค่าเท่ากับ สอง กรณีด้วยกัน ก็คือกรณีที่เท่ากับหน้าตาเหมือนเดิม หน้าตาเหมือนเดิมเมื่อไหร่ เมื่อมันมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นค่าสัมบูรณ์ของ สาม ออกมาเป็น สาม เหมือนเดิมนะคะ ค่าสัมบูรณ์ของ x จะออกมาเป็นหน้าตาตรงข้ามกันเมื่อไหร่ เมื่อ x น้อยกว่าศูนย์ ออกมาเป็นตรงข้ามก็คือค่าสัมบูรณ์ของลบห้า ออกมาได้ค่าตรงข้ามก็คือลบของลบห้า ได้ ห้า นั่นเอง นี่คือออกมาเป็นตรงข้ามกับออกมาเป็นตัวมันเองเมื่อไหร่ ออกมาเป็นตัวมันเองเมื่อมันเป็นบวก ออกมาเป็นตัวตรงข้ามเมื่อมันเป็นลบนะคะ ก็จะเป็นตัวนิยามตัวนี้เราจะใช้บ่อยมากเลย เราจำนิยามให้ได้นะ การเขียนลักษณะแบบนี้เข้าใจก่อน เข้าใจแล้วมันก็จะเขียนได้เอง อ่ะ ต่อไปทฤษฎีบทที่เกี่ยวข้องกับค่าสัมบูรณ์ เมื่อ x กับ y เป็นจำนวนจริงใดๆนะคะ ค่าสัมบูรณ์ของ x ใดๆจำนวนจริงใดๆจะต้องมีค่าเป็นบวกหรือว่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เสมอ ต่ำสุดคือศูนย์ ค่าสัมบูรณ์ของ x กับตัวตรงข้ามของมันจะมีค่าเท่ากัน ค่าสัมบูรณ์ของ x กำลังสอง x กำลังสองจะกลายเป็นค่าบวกใช่ไหม ค่าสัมบูรณ์ของ x กำลังสองจะเท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ x แล้วค่อยเอามายกกำลังสองหรือเท่ากับ x กำลังสองตัวนี้ใช้แทนกันได้หมดเลย เพราะว่ามันเป็นค่าบวกทุกตัว ต่อไปอันนี้หลุดไปนะคะ หายไปข้างนึง ค่าสัมบูรณ์ของ x คูณ y จะเท่ากับแยกค่าสัมบูรณ์ออกมาเป็นค่าสัมบูรณ์ x คูณด้วยค่าสัมบูรณ์ y ก็ได้ คือตัวข้างในเนี่ยยังไงซะ ลบสามคูณสอง คูณกันออกมายังไงค่าสมบูรณ์ตรงนี้ก็ต้องเป็นบวก เพราะฉะนั้นจะแยกกันเป็นค่าบวกทั้งสองอันคูณกันก็มีค่าเท่าเดิม โอเค แล้วก็ทำนองเดียวกันหารกันก็สามารถแยกค่าสมบูรณ์ก็ได้ โดยที่ตัวส่วนจะต้องไม่เท่ากับศูนย์ ลบกันล่ะ สามารถสลับที่การลบได้ถ้าใช้ค่าสมบูรณ์ใส่ลงไปด้วย เพราะว่าค่ามันก็จะเป็นไงกัน ค่ามันเท่ากัน เพราะเราได้ค่าบวก มันคือผลต่างเฉยๆนะคะ ส่วนข้อเจ็ดก็คือจำนวนใดๆเนี่ยจำนวนจริงใดๆจะต้องมีค่าไม่มากกว่าเท่ากับลบค่าสมบูรณ์ของตัวมันเอง หรือไม่ก็เท่ากับค่าสมบูรณ์ของตัวมันเองเสมอ เช่น สมมุติว่าเป็นลบสาม ลบสามก็จะมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ ลบของค่าสมบูรณ์ของลบสาม นี่ก็คือฝั่งนี้เท่ากับ แต่ว่ามันจะน้อยกว่าค่าสมบูรณ์ของลบสามแน่นอน ถูกไหม เพราะข้างนี้มันเป็นบวก ตรงกลางมันเป็นลบสาม ข้างนี้ก็จะเป็นลบสาม เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการเท่ากับฝั่งใดฝั่งหนึ่งแน่นอน ถ้ามันไม่เท่ากับฝั่งนี้มันก็เท่ากับฝั่งนี้ โอเคนะ อ่ะ ต่อไป ข้อแปดนะคะ ข้อแปดเนี่ยจะเป็นลักษณะของแยกกันลบ แยกค่าสมบูรณ์ของลบ ตัวนี้ก็เป็นตัวบวก ตัวนี้ก็เป็นตัวบวก จับมาลบกัน มันจะน้อยกว่ากรณีที่จับตัวบวกมาบวกกันอยู่แล้ว ถูกไหม อ่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือตัวมากสุด อันนี้คือตัวน้อยสุดอยู่แล้ว ตรงกลางนี่คือก็จะมีกรณีที่มันเท่ากับ มันเท่ากันฝั่งกับฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ กรณีนี้ก็เหมือนกันจะมีกรณีที่เท่ากันกับฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น ค่าสมบูรณ์ของ ห้า ลบด้วยค่าสมบูรณ์ของสี่ กับค่าสมบูรณ์ของห้าลบสี่ แล้วก็ค่าสมบูรณ์ของห้า บวกด้วยค่าสมบูรณ์ของสี่ ตัวนี้ลบกันได้อะไรได้หนึ่ง ตัวนี้ก็ได้หนึ่ง ตัวนี้ได้เท่าไหร่คะ อันนี้ได้เก้า เพราะฉะนั้นค่าของมันเนี่ยจะอยู่ระหว่างตัวนี้อยู่แล้ว จะมีข้างหนึ่งที่เท่ากันนั่นเอง ถ้ามันเป็นค่าลบตัวบวกตัว หรือลบสาม ลบด้วยค่าสมบูรณ์ของ หนึ่ง อยู่ระหว่างนี้ไหม ค่าสมบูรณ์ของลบสาม บวกด้วยหนึ่ง แล้วก็น้อยกว่าค่าสมบูรณ์ของลบสาม บวกด้วยค่าสมบูรณ์ของหนึ่ง คือยังไงซะฝั่งนี้ต้องมากที่สุด เพราะอะไร เพราะมันแยกบวก มันแยกตัวบวก มันเอามาเป็นบวกทั้งคู่อยู่แล้ว ตรงกลางมันรวมกันนะคะ เพราะนั้นอันนี้ก็จะกลายเป็นสี่ ตรงนี้จะกลายเป็นสอง และข้างนี้ก็จะกลายเป็นสองเหมือนกัน ก็จะมีค่าเท่ากันฝั่งใดฝั่งหนึ่ง คิดว่าเมื่อไหร่ถึงจะเท่ากับฝั่งนี้คะ มันก็จะเป็นลักษณะของเช่น ลบห้า ลบด้วยลบสอง กับเท่าไหร่ดี ลบห้า บวกกับลบสอง แล้วก็ลบห้า บวกกับ absolute ของลบสอง ตัวนี้เป็นไง ตัวนี้เครื่องหมายก็จะเป็นลักษณะเดิม ตรงกลางจะได้เจ็ด ข้างนี้ก็จะได้เจ็ด ส่วนข้างนี้จะเหลือแค่สาม ค่ามันก็จะอยู่ระหว่างกลางลักษณะแบบนี้เสมอ นั่นเอง โดยที่ถ้าแยกกันบวกจะมีค่ามากสุด ถ้าแยกกันลบก็จะมีค่าน้อยสุด นะคะ เมื่อไหร่ที่เท่ากัน เมื่อไหร่ที่จับมาบวกแล้วเท่ากัน ก็คือเมื่อกรณีที่สองตัวนี้ มันเป็นเครื่องหมายเดียวกัน เช่นเมื่อกี้นี้จับมาบวกแล้วเท่ากัน ถูกไหม นี่จับมาบวกแล้วเท่ากัน เท่ากับก้อนนี้ เท่ากับก้อนนี้เมื่อไหร่ เมื่ออันนี้ก็เป็นบวก เออ อันนี้ก็เป็นลบ อันนี้ก็เป็นลบ เครื่องหมายเดียวกัน เครื่องหมายเดียวกัน คูณกันจะมากกว่าศูนย์นะคะ และถามอีกกรณีหนึ่ง กรณีไหนที่ จับมาลบกัน แล้วมันจะเท่ากับ สองก้อน บวกกัน มีไหม จับมาลบกันแล้วทำให้สองก้อนบวกกัน เท่ากับสองก้อนบวกกัน อ่ะ เช่น จับมาลบกัน ห้า ลบด้วย ลบสอง มันจะมีค่าเท่ากับ absolute ของห้า บวกด้วย absolute ของลบสอง เท่าปะ นี่ได้เจ็ด ทางนี้ก็ได้ เจ็ด เมื่อไหร่อีกที่เท่ากัน ถ้าเป็น ลบสาม ลบด้วยห้า เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของลบสาม บวกด้วยค่าสัมบูรณ์ของห้า เท่าไหม เท่า นี่ก็เป็นแปด ข้างนี้ก็เป็นแปด เมื่อไหร่เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ขึ้น อันนี้ก็คือเมื่อ ต่างจากเมื่อกี้นะ เมื่อกี้คือเครื่องหมายเดียวกัน เครื่องหมายเดียวกันจับมาบวกกันเท่ากับจับมาแยกกัน ลักษณะนี้แยกกันบวก เพราะนั้นอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของเครื่องหมายต่างกัน x คูณ y น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ ตัวหนึ่งเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบ เครื่องหมายต่างกันคูณกันน้อยกว่าศูนย์ เครื่องหมายต่างกัน จับลบกันจะเท่ากับแยกกันบวก หน้าตาแบบนี้เห็นไหม ห้า ลบด้วยลบสอง นี่เครื่องหมายต่างกัน ห้า เป็นบวก ลบสอง เป็นลบ อันนี้ก็ห้าเป็นบวก นี่ลบสองเป็นลบ กับอันนี้ลบสาม เป็นลบ นี่ห้าเป็นบวก อันนี้ลบสาม แล้วก็ห้าเป็นบวก เครื่องหมายต่างกัน ก็จะทำให้กรณีนี้เป็นจริง เครื่องหมายเหมือนกันก็จะทำให้กรณีข้างบนเป็นจริงนะคะ ตัวนี้คือตัวทฤษฎีของ ค่าสัมบูรณ์นะคะ ที่เราจะเอาไปใช้ นะ เราไม่ต้องจำทั้งหมดหรอก เราแค่หยิบมันไปใช้ก็พอ ค่าของตัวนี้เติมคำตอบเลยดีกว่า ค่าสัมบูรณ์ของสี่ลบเจ็ดได้ ลบสามค่าสัมบูรณ์ของลบสาม ลบด้วยค่าสัมบูรณ์ของเจ็ด มันก็จะกลายเป็นสามลบเจ็ดได้ ลบสี่ นะคะอันนี้เราลองทำเฉยๆ ค่าสัมบูรณ์ของค่าสัมบูรณ์ลบหนึ่ง ลบด้วยเจ็ด จะเท่ากับ ค่าสัมบูรณ์ของ หนึ่งลบเจ็ด หนึ่งลบเจ็ดได้ค่าสัมบูรณ์ของลบหกลบหกได้เท่ากับ หก ค่าสัมบูรณ์ของเก้าลบห้าได้ สี่ค่าสัมบูรณ์ของห้าลบเก้านี่ก็ได้ สี่นี่ตามทฤษฎีบทเมื่อกี้นี้สลับกันลบนะ แล้วก็ค่าสัมบูรณ์ของเจ็ดลบด้วยลบสี่นี่ได้ สามถ้ารวมกันมันจะได้ สิบเอ็ด แล้วก็บวกกันแยกกันบวกตัวนี้จะได้สิบเอ็ด ถ้ารวมกันบวกตัวนี้จะได้สาม นะคะสองอันนี้ลบกัน เป็นไงกัน มันเท่ากันมันก็เลยกลายเป็นศูนย์นั่นเอง โอเค ตัวนี้คือทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับ ค่าสัมบูรณ์นะคะแล้วเราก็หาค่า